Come on เปิดไฟด้วย ฮัลโหลโอ้มาแล้วนะ มาแล้วนะ Revenant Revenant เดินเร็วมาก Revenant ไปเถอะไปเถอะ
เมื่อกี้ผมเกือบตายอ่ะโอ้โห
<chuckles> ดีนะมันหมดเวลา
มันมาอี
เก้า เอ๊ยเก้าสิบ
เออ
วิพอดี
แม่งอยู่ข้างๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ Revenant Revenant